สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเรียนรู้ไปกับช่อง เรียนรู้ให้เป็น ไม่เชื่อตามกระแส วันนี้เราจะพาคุณไปทำความเข้าใจเรื่องเมื่อคิดจะวิจัย งานวิจัยไม่ยากอย่างที่คิด เนื้อหาที่จะช่วยให้การเริ่มต้นทำวิจัยกลายเป็นเรื่องง่าย สนุกและทำได้จริง ขอเชิญติดตามรับฟังได้เลยครับ
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องงานวิจัยเชิงปริมาณ แล้วก็เชิงทดลองกันนะครับ จากเอกสารที่เรามีอยู่เนี่ย โอ้โห ให้ภาพรวมกระบวนการได้น่าสนใจมากเลย ทั้งสายวิทย์ สายสังคมศาสตร์เลยนะครับ ดูเหมือนว่าหัวใจสำคัญที่เขาพยายามจะบอกก็คือ กระบวนการมันต้องน่าเชื่อถือ
ใช่ค่ะ คือเป้าหมายที่เราจะคุยกันวันนี้ก็เหมือนมาสกัดแก่นสำคัญออกมาเลยว่า เอ๊ะงานวิจัยแบบเนี้ยมันมีขั้นตอนอะไรบ้าง แล้วทำไมแต่ละส่วนมันถึงสำคัญนะคะ มันจะช่วยให้เรามั่นใจในผลที่ได้ยังไงบ้างประมาณนั้นนะคะ
เยี่ยมเลยครับ งั้นเราเริ่มกันเลยดีกว่า จุดแรกที่เอกสารเน้นย้ำเลยคือ ไม่ว่างานวิจัยแบบไหนเนาะพื้นฐานคือต้องมีกระบวนการที่รัดกุมเชื่อถือได้
ถูกต้องเลยค่ะ กระบวนการหลักๆ ที่พูดถึงก็คือ ต้องรู้ก่อนว่าจะศึกษาใครหรืออะไร อันนี้คือหน่วยศึกษาหรือกลุ่มตัวอย่าง แล้วก็จะใช้เครื่องมืออะไรเก็บข้อมูล อย่างเช่น แบบสอบถามหรือการสังเกต
ครับ
แล้วจะเก็บข้อมูลยังไง และสุดท้ายเนี่ยข้อมูลที่ได้มา จะเอาไปวิเคราะห์ยังไง ให้ตอบคำถามที่เราตั้งไว้ตอนแรกได้
อ๋อ ครับ แล้วพอพูดถึงประเภทที่เอกสารเน้นๆ คือ เชิงปริมาณกับเชิงทดลองสองอันนี้มันมีลักษณะเด่นๆ ต่างกันยังไงบ้างครับ พอจะขยายความตรงนี้หน่อยได้ไหมครับ
ได้ค่ะ คือถ้าเป็นเชิงปริมาณนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเน้นข้อมูลที่เป็นตัวเลขสถิติ
ครับ ตัวเลขสถิติ
ใช่ค่ะ เพื่อดูภาพรวม ดูแนวโน้ม หรือว่าความสัมพันธ์ต่างๆ ระหว่างตัวแปร
อืม
แต่ถ้าเป็นเชิงทดลอง อันนี้จะค่อนข้างจะไปไกลกว่านั้นนิดหนึ่ง คือพยายามจะหาคำตอบว่าอะไรเป็นเหตุให้เกิดผลบางอย่างขึ้นมา ก็เลยมักจะมีการเปรียบเทียบเกิดขึ้นค่ะ
อ๋อ การเปรียบเทียบที่ว่านี่คือแบบที่เราเคยได้ยินบ่อยๆ ใช่ไหมครับ กลุ่มควบคุม กลุ่มทดลอง หรือว่าวัดผลก่อนหลังอะไรแบบนี้
ใช่เลยค่ะ ใช่เลย แนวคิดหลักๆก็คือ สมมุติเราอยากรู้ว่า เอ๊ะ วิธีสอนแบบใหม่เนี่ย มันได้ผลจริงไหม
ครับ
เราก็ต้องมีตัวเปรียบเทียบ อาจจะแบ่งนักเรียนเป็น 2 กลุ่ม กลุ่มหนึ่งลองวิธีใหม่เลย อันนี้กลุ่มทดลอง อีกกลุ่มก็เรียนแบบเดิมไป อันนี้กลุ่มควบคุม แล้วก็ดูว่าผลการเรียนมันต่างกันไหม
อ๋อ ครับครับ
หรืออีกแบบก็คือวัดผลกลุ่มเดียวก่อนเลย ก่อนจะเริ่มใช้วิธีใหม่ แล้วพอใช้ไปสักพักก็วัดผลอีกที เพื่อดูว่าเออมันมีการเปลี่ยนแปลงไปจริงหรือเปล่า ซึ่งตรงนี้เอกสารเน้นมากนะคะ เรื่องการออกแบบการทดลองที่ดีๆ เนี่ย เพื่อให้เรามั่นใจได้ว่าผลที่เห็นมันมาจากสิ่งที่เราทดลองจริง ๆ ไม่ใช่เพราะปัจจัยอื่นเข้ามาแทรกแซง
น่าสนใจครับ พอเราเข้าใจเรื่องการทดลองแล้วคำถามต่อมาที่เอกสารพาไปก็คือ แล้วเราจะทดลองกับใครล่ะ ถึงจะบอกได้ว่าผลเนี่ยมันสะท้อนภาพใหญ่ได้จริง ๆ อันนี้ก็คือที่มาของเรื่องประชากรกับกลุ่มตัวอย่างใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เป็นประเด็นที่สำคัญมาก ๆ เลยค่ะ เพราะว่าในความเป็นจริงเนี่ย การที่เราจะไปเก็บข้อมูลจากทุกคนที่เราสนใจ หรือที่เรียกว่าประชากรทั้งหมดเนี่ย มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย ทั้งเรื่องเวลา งบประมาณกำลังคน มันจำกัดหมดเลยค่ะ
ครับ จริงด้วยครับ
เราก็เลยต้องเลือกกลุ่มตัวอย่างที่เป็นเหมือนตัวแทนย่อส่วนของประชากรที่เราสนใจจริง ๆ เอกสารเลยเน้นว่าการเลือกกลุ่มตัวอย่างที่ดีเนี่ยสำคัญมากนะ ถ้าเราอยากจะอ้างอิงผลกลับไปสู่คนส่วนใหญ่ได้
และวิธีการเลือกกลุ่มตัวอย่างนี่แหละครับ เอกสารเขาแนะนำไว้ยังไงบ้างครับ ต้องสุ่มแบบไหนหรือว่าต้องใช้กี่คนมีบอกไหมครับ
มีค่ะ เอกสารพูดถึงหลักการสุ่มตัวอย่างเพื่อให้ได้ตัวแทนที่ดี หรือที่เรียกว่า probability sampling นะคะ เช่นการสุ่มแบบง่ายๆเลย ทุกคนมีโอกาสเท่ากันหมด หรืออาจจะซับซ้อนขึ้นมาหน่อย เป็นการสุ่มแบบแบ่งชั้น เพื่อให้แน่ใจว่าเราได้ตัวแทนจากทุกกลุ่มย่อยที่เราสนใจจริง ๆ
อ๋อ เช่นแบ่งตามเพศ ตามอายุอะไรแบบนี้เหรอครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ ส่วนเรื่องขนาดกลุ่มตัวอย่างว่าต้องใช้กี่คนดี อันนี้เอกสารย้ำเลยว่าไม่ใช่การเดาสุ่มนะคะ มันมีหลักการทางสถิติ มีสูตรคำนวณ หรือตารางสำเร็จรูป อย่าง Krejcie and Morgan ที่เขามักจะอ้างถึงกัน เพื่อให้ได้จำนวนที่มากพอที่จะให้ผลมันน่าเชื่อถือ ไม่ใช่แค่เรื่องบังเอิญ
เข้าใจแล้วครับ พอได้กลุ่มตัวอย่างที่เหมาะสมแล้ว ก็ถึงขั้นตอนการสร้างเครื่องมือไปเก็บข้อมูล ซึ่งแบบสอบถามนี่เจอบ่อยมากเลย เอกสารมีคำแนะนำเรื่องการสร้างเครื่องมือที่ดีไหมครับ
มีแน่นอนค่ะ หัวใจหลักที่เอกสารเน้นเลยคือเรื่องคุณภาพของเครื่องมือค่ะ ซึ่งหลักๆ ก็จะวัดกันอยู่ 2 อย่าง คือความเที่ยงตรงหรือ validity
Validity.
ใช่ค่ะ หมายถึงว่าเครื่องมือเราเนี่ยมันวัดในสิ่งที่เราอยากจะวัดได้จริงหรือเปล่า ไม่ใช่วัดผิดเรื่องผิดราวไป
อ๋อ วัดตรงประเด็น
ใช่ค่ะ กับอีกอย่างคือความน่าเชื่อถือหรือ reliability
Reliability.
ค่ะ อันนี้คือวัดกี่ครั้งครั้งก็ยังได้ผลใกล้เคียงค่าเดิม ไม่ใช่ว่าวัดวันนี้ได้ค่าหนึ่งพรุ่งนี้วัดใหม่ได้อีกค่าหนึ่ง แบบนี้ก็ไม่น่าเชื่อถือค่ะ
อ๋อ เข้าใจครับ คือต้องทั้งวัดได้ตรงเรื่อง และวัดกี่ทีก็ได้ผลคล้ายๆเดิม
ถูกต้องค่ะ
แล้วการออกแบบตัวคำถามในแบบสอบถามนะครับ มีข้อควรระวังอะไรที่เอกสารเขาแนะนำเป็นพิเศษไหมครับ
มีจุดที่น่าสนใจค่ะ คือเอกสารเตือนเรื่องการใช้ภาษา ต้องชัดเจน ไม่กำกวม อ่านแล้วเข้าใจตรงกัน และที่สำคัญมากๆเลยคือ ห้ามเด็ดขาดคือคำถามชี้นำ
อ๋อคำถามชี้นำ
ใช่ค่ะ เพราะมันจะเหมือนไปบอกใบ้คำตอบทำให้คนที่ตอบเนี่ยตอบไม่ตรงกับความคิดจริง ๆ ของเขา ผลที่ได้ก็จะบิดเบือนไป
จริงด้วยครับ
ส่วนโครงสร้างแบบสอบถามก็ควรจะชัดเจน แบ่งเป็นส่วนๆไปเลย เช่น ส่วนข้อมูลทั่วไป ส่วนคำถามหลักที่เกี่ยวกับพฤติกรรม หรือความสนใจที่เราสนใจ
ครับผม พอเก็บข้อมูลอะไรมาเรียบร้อยได้ข้อมูลดิบมาแล้ว ขั้นตอนสุดท้ายนี้คือทำอะไรต่อครับ
ค่ะ ถ้าเป็นข้อมูลตัวเลขจากการวิจัยเชิงปริมาณนะคะ ก็จะถูกนำไปวิเคราะห์ด้วยสถิติต่างๆ เพื่อสรุปผล ดูรูปแบบดูแนวโน้ม หรือทดสอบสมมุติฐานที่เราตั้งไว้ตอนแรก
ครับ
ส่วนข้อมูลที่มาจากการทดลองก็จะเน้นการเปรียบเทียบความแตกต่างว่ากลุ่มทดลองกับกลุ่มควบคุมเนี่ย ผลมันต่างกันอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติไหม หรือว่าผลก่อนกับหลังการทดลองมันเปลี่ยนแปลงไปจริงหรือเปล่า เพื่อยืนยันว่าไอ้สิ่งที่เราทดลองไปเนี่ยมันส่งผลจริง ๆ นะ
โหฟังดูแล้วกระบวนการวิจัยทั้งเชิงปริมาณ เชิงทดลองเนี่ย มันมีขั้นตอนที่เป็นระบบระเบียบชัดเจนมากๆเลยนะครับ ตั้งแต่เริ่มคิดคำถาม เลือกคน สร้างเครื่องมือ วิเคราะห์ผล ทั้งหมดนี้ก็เพื่อให้ได้คำตอบที่มันเชื่อถือได้จริง ๆ ตอบโจทย์ที่เราสงสัย
ถูกต้องเลยค่ะ แล้วก็มีอีกมุมหนึ่งที่อยากจะฝากทิ้งท้ายไว้นะคะ คือ การที่เราเข้าใจกระบวนการพวกนี้มันอาจจะไม่ได้มีประโยชน์แค่กับคนที่ต้องทำวิจัยโดยตรงเท่านั้นนะคะ แต่จริง ๆ แล้วมันช่วยให้เราทุกคนเนี่ย เวลาไปเจอข้อมูลต่างๆ ในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจากข่าวจากโซเชียลมีเดีย
ครับ
เราอาจจะลองฉุกคิดหรือตั้งคำถามกับมันได้ว่า เอ๊ะ ข้อมูลชุดนี้น่าเชื่อถือแค่ไหนนะ เขามีวิธีการเก็บข้อมูลมายังไง วิเคราะห์เหมาะสมหรือเปล่า ก่อนที่เราจะปักใจเชื่อหรือเอาไปแชร์ต่อ ซึ่งก็น่าจะเป็นทักษะที่สำคัญมากขึ้นเรื่อยๆ ในยุคข้อมูลข่าวสารเยอะแยะแบบนี้นะคะ
เป็นข้อคิดที่ดีมากเลยครับ ขอบคุณมากครับ
ขอขอบคุณทุกท่านที่รับฟังในวันนี้นะคะ ถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่องเรียนรู้ให้เป็นไม่เชื่อตามกระแส เพื่อไม่พลาดความรู้ดีๆ มีประโยชน์ ในตอนถัดไป แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีค่ะ